เป็นที่ได้มารู้จักพระเจ้านั้นก็ต้องขอขอบพระคุณพระเจ้าเลยนะครับที่วันนี้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตผมเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนนั้นผมเคยอยู่ข้างนอกโดยที่ไม่ได้รู้จักในชุมชนของพระเจ้าเลยว่าเป็นยังไงนะครับมาวันนี้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอุปนิสัยที่เป็นคนขี้ใจร้อนนะครับ ส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้ใจร้อนเป็นคนชอบเที่ยวนะครับพอมาอยู่ในของได้รู้จักกับพระเจ้าโดยการชักนำของสุพีเนี่ยแหละครับผมก็ชีวิตผมดีขึ้น รู้จักความถ่อมตัวถ่อมใจนะครับ ใจไม่ร้อนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตผมเนี่ย ไม่ต้องการที่จะไป เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวกลางคืนอีกแล้วนะครับชีวิตผมก็ดีขึ้นถ้าไม่ได้รู้จักพระเจ้า ผมคิดว่านะครับชีวิตผมคงจะไม่มีโอกาสวันนี้ขึ้นมาได้นะครับส่วนเรื่องของการงานนั้นก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับแต่ก่อนนั้นคืองานก็คือทำมั่งก็อาจจะหยุดมั่งนะฮะ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้รู้สึกว่านะครับเวลา เป็นคนที่รู้จักเวลาในการทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ งานก็ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวเองนะครับเรื่องเงินทองเองหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการงานก็เจริญขึ้นไปนะครับวันนี้นั้นก็ต้องขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้ให้ผมได้เข้ามาสู่ชุมชนที่อบอุ่นนะครับก็อยากจะฝากนะฮะผมเองในส่วนตัวเองแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมได้มารู้ตรงนี้ซาบซึ้งมากนะครับในคำสอนในพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้นึกมาตลอดว่าทุกวันนี้ ผมได้มีโอกาสเข้ามา รู้จักกับพี่น้อง ในวันอาทิตย์นั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องรอคอยเลยนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยอยากจะมาโบสถ์จริงๆอยากไปแข่งจริงนะครับชีวิตผมก็เปลี่ยน นะครับนะฮะก็ ขอให้พระเจ้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอให้พระเจ้านั้นช่วยนะครับ ให้พระพรแก่พี่น้องทุกท่านนะครับคริสเตียนทุกท่านเนี่ยจงมีความมั่งคั่งนะครับแล้วก็อยู่ในสบายสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านเลยครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ก็มาโบสถ์ก็ประทับใจพี่น้องเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณอาจารย์โออาจารย์หนิงแล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็ ทุกๆคนที่ให้ประสบการณ์ของเราอะไรพอเราเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะประสบการณ์ ที่คนเขาให้มาเนี่ยเราไปปฏิบัติกับเราบางทีมันไม่ได้เกิดกับเราโดยตรงนะพอมันเกิดกับเราจริงๆเราก็ได้จากพี่น้องที่หนุนใจเราอ่ะเราก็มาปฏิบัติหรือไปใช้ก็เกิดผลที่โบสถ์ที่เรามาเนี่ยมันรู้สึกว่า มันอบอุ่นอ่ะอบอุ่นกว่าอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆว่าเราเจอมรสุมข้างนอกในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย มันผิดกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันพลิกแพลงไปเลยอย่างเงี้ยพอมาเข้าโบสถ์อะไรรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์จริงๆนะที่ลูกมีพระองค์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยมีพระเจ้าจริงๆ ลูกประทับใจลูกจะอยู่กับพระองค์ไปตลอดชีวิตก็ขอบคุณ โบสถ์ของเราเนาะที่ขอให้โบสถ์ของเรามีคนมาเชื่อมากมายสุขก็จะประกาศต่อไปเอาชีวิตของสุขไปประกาศอะไรอย่างเงี้ยให้คนมารับเชื่อพระเจ้าสุขขอขอบคุณพระเจ้าขอบคุณค่ะ